สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะริพาเพื่อนๆมาที่สยามสแควร์ค่ะ ตรงนี้เป็นตลาดนะคะ ข้างข้างห้างสยามสแควร์วันค่ะ ริมีคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปจะขึ้นขวามือบนนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ ข้างในก็จะเป็นของกินช่วงข้างหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าแฟชั่นวัยรุ่นนะคะ ซอยก็จะอยู่ข้างๆกับธนาคารกรุงเทพนะคะ กับห้างสยาม แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็นพารากอนนะคะ สยามพารากอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาก็ บี ที เอส สยามนะคะ เดี๋ยววันนี้ลิจะพาเพื่อนๆเดินเล่นแถวสยามนี้แล้วก็จะไปทางมาบุญครองค่ะ ตรงตึกตรงข้างสยามเนี่ยเขาเริ่มทุบแล้วนะคะเขาล้อมรั้วทุบแล้ว ก็เป็นที่ที่แบบว่าเป็นความทรงจำของใครหลายคนนะคะ สมัยวัยรุ่นหรือว่าตอนรุ่นนี้ก็แล้วแต่ เมื่อก่อนนี้นะคะ วัยรุ่นเนี่ยยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยต้องมาเดินนะคะ สยามรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ก็มาเดินค่ะ อยากเป็นดาราต้องมาเดินสยามนะคะมีมีจะมีแมวมองนะเพื่อนๆ อันนั้นสมัยก่อนนะ แต่ว่าสมัยนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ สมัยนี้ทุกคนสามารถ สามารถเป็นคนที่ทำให้คนอื่นรู้จักได้นะคะ เพราะว่าโซเชียลนะคะ คนธรรมดาก็สามารถพาตัวเองเข้าสู่เข้าสู่โซเชียลได้ทำให้คนรู้จักได้ ก็มันก็เปลี่ยนไปหลายอย่างนะคะ ยุคนี้เขาก็เรียกว่าเป็นยุคโซเชียลเป็นยุคแบบ เป็นยุค ห้าจี แล้วอะค่ะ วันที่ริทมาเดินก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สี่โมงครึ่งค่ะ เซ็นเตอร์พอยต์ค่ะ ฝั่งตรงข้ามเป็นสยามเซ็นเตอร์นะคะ ในกลางเมืองเลยค่ะ อย่างเงี้ย ซอยนี้นะคะก็จะมีร้านร้านร้านอาหารร้านของกิน เป็นซอยในความทรงจำนะคะอีกซอยหนึ่ง ริทพาเดินรอบนอกนะ โรงหนัง ลิโด้ค่ะเพื่อนๆ จะให้ดูป้าย เห็นไหม ป้ายตัวใหญ่มากเลยนะคะ พาไปดูหน้าปากปากทางเข้าลิศยังเคยได้เข้ามาดูนะคะแต่หลายปีมากแล้ว นึกถึงบรรยากาศที่แบบว่ามีพี่ผู้ชายยืนเปิดเปิดม่านแดงๆอ่ะ ก็ตรงไปเป็นเจริญผลนะคะแล้วก็พงพระรามค่ะเลี้ยวซ้ายไปสามย่านนะคะ มันเงียบๆเหงาๆนะคะเนี่ยหรือว่าความรู้สึกเรามันรู้สึกไปเอง ในนี้มีศูนย์อาหารนะคะ เก็บแล้ว เป็นศูนย์อาหารค่ะเพื่อนๆศูนย์แฟชั่นนะคะ ขวามือเป็นสยามดิสคัฟเวอรี่ค่ะ เสียงตรงนี้ก็จะ อื้ออึงไปหมดเลยนะคะทั้งข้างล่างข้างบนเลยข้างบนก็เป็นรถไฟฟ้า เนี่ยเพื่อนๆคะเนี่ยล้อมรั้วแล้วเนี่ย ปิดหมดแล้ว ปลายเปอร์ไม่มีแล้วค่ะ ก็ต้องรอดูนะคะว่าทำใหม่จะเป็นอะไรนะคะ เนี่ยรื้อหมดแล้ว เขามีทางเชื่อมนะคะจากสยามดิสเชื่อมมาทางฝั่งมาบุญครองได้นะคะเดินมาได้ด้านบนนะคะเพื่อนๆตรงไปก็จะเป็นสนามกีฬา แล้วก็ตลาดเจริญผลที่ลิศเคยมาถ่ายวิดีโออะค่ะ ปิดหมดแล้วนะคะปิดหมดแล้วนะคะ ปิดหมดแล้วนะคะตรงนี้ไม่มีแล้วนะคะร้าน เอ็ ม บี เค Hall MBK Hall นะคะ มาบุญครองเมื่อก่อนนี้ตอนวัยรุ่นเนี่ยลิศวัยรุ่นเนี่ยดังมากดังระเบิดระเบ้อ วัยรุ่นนี่ต้องมาเดินเล่น ลิศอยู่นครปฐมนะคะตอนนั้นนะสิบ สิบกว่ากว่า ยังต้องนั่งเรือข้ามสี่พระยามานะคะมามาเที่ยวมาบุญครองเนี่ยมากับเพื่อน โห เอา เอาจริงๆใจหายนะ <chuckles> ไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะคะ แต่ว่า <chuckles> มัน มันเป็นความเปลี่ยนแปลงของ ของกรุงเทพไง เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าจะเป็นอะไรอยากเห็นอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าจะเปลี่ยนโฉมใหม่เป็นอะไรนะคะ ก็ทุกอย่างก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่มีอะไรคงสภาพอยู่ได้นานตลอดไปเพื่อนๆ ทุกอย่าง แม้กระทั่งเชื้อนี้ก็เหมือนกัน อดทนนะคะเพื่อนๆ อย่า แหม ต้องพูดว่าอดทนกับมันมาสามปีได้แล้วมั้งคะเนี่ย ไอเชื้อไอเนี่ย ไม่อยากจะเอ่ยชื่อเลย <chuckles> นี่ก็พาเดินอ้อมๆมานะคะ เมื่อกี้ซอยพวกเมื่อกี้เนี่ยที่ผ่านมาทะลุได้หมด ธนาคารกรุงศรี ใหญ่มาก แล้วก็นี่ก็เอกลักษณ์ของประเทศไทยนะคะ รถตุ๊กๆ ฝั่งตรงข้ามก็ มาบุญครองถึงแล้ว ก็ถึงสะพานลอยที่จะเข้ามาบุญครองแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ปิดคลิปตรงนี้ดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ